สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ นี่คงจะเป็นโรงเรียนนะครับท่านผู้ชม แต่ด้านล่าง นี่แหละครับ ข้างๆริมรั้วของโรงเรียนนะครับแถวๆตำบล ดูใต้นะครับท่านผู้ชม ที่จังหวัดน่านที่จังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นวัดอันใหญ่ครับเนี่ย วัดเจดีย์อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> มาดูบรรยากาศครับ จะมีภาพวาดครับท่านผู้ชมภาพวาดครับของน่าจะเป็นเด็กนักเรียนนะครับดูสวยงามมากครับ ขนาดว่าผมเป็นผู้ใหญ่ผมยังไม่สามารถจะวาดได้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ฝีมือเด็กๆนะครับ ดูความสวยงามครับ เนี่ยก็จะเป็น <laughs> วัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ที่จะมาวาดครับวันนี้คงจะไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามี เต็นท์ มีเต็นท์กลางอยู่ครับคงจะหลายวันครับ แถวกำแพงรั้วของโรงเรียนนี่คงจะใช้เวลา ผมว่าน่าจะเป็นเดือนนะครับ มาดูวัสดุอุปกรณ์ครับจะมีสีครับท่านผู้ชม มีสีมีอาหารการกินครับ <laughs> นี่คงจะ วาดวาดถึงตอนกลางคืนครับเขามีหลอดไฟครับท่านผู้ชม ดูครับบรรยากาศ สวยงามครับท่านผู้ชม ฝีมือน้องๆนะครับ ฝีมือน้องๆวาดได้สวยขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ประเมินแล้วก็ ฝีมือสุดยอดครับ มาดูเครื่องไม้เครื่องมือครับวันนี้ผมมาเช้าครับ มาประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ นักเรียนยังไม่มาครับน่าจะเป็นนักเรียน ประถมนี่แหละครับท่านผู้ชม สวยงามครับท่านผู้ชม แต่นู้นนี่ครับด้านหน้าอีกครับ อีกหลายเต็นท์ครับ เราจะไปดูครับว่า ด้านหน้า นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหมาดูด้านนี้ครับท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นหนึ่งครับ เป็นเวอร์ชั่นของ การใช้ชีวิตของ ของประชาชนนะครับ อ่าน่าจะตัวนั้นน่าจะเป็นปลาบึกครับ ปลาบึก ที่จังหวัดน่านนะครับ ปลาบึกครับท่านผู้ชมปลาบึกแม่ แม่น้ำน่านที่ปากนายครับ นั่นก็จะเป็น พระสงฆ์ ใส่บาตรตอนเช้าครับ ส่วนภาพครับด้านนี้ก็ยัง ยังไม่เสร็จครับท่านผู้ชม โอ้โห ไหนๆก็มา เป็นครึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชม ผมคงจะพาท่านผู้ชมไปดู ด้านนู้นอีกครับว่า นักเรียนวาดอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาดูภาพวาดที่ติดถนนเนี่ยนะครับ แถวแถวตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าจังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม มาดูกันครับว่า อันนี้เป็นอะไรบ้างครับ โอ้ในการใช้ชีวิต ของชนบทครับท่านผู้ชม ตอนนี้ภาพยังวาดไม่เสร็จครับ ยัง ไม่มี ตาไม่มีจมูก <laughs> เออดีครับ ถือว่าสวยงามครับท่านผู้ชม ภาพนี้ก็จะเป็นการ ใช้ชีวิตของเกษตรกรภาพยังวาดไม่เสร็จครับ อ๋อ อย่างนี้ก็จะเป็นภาพ โอ้สวยงามครับท่านผู้ชม ภาพนี้สวยงามมากครับ ยังวาดวาดไม่เสร็จเหมือนกันครับ แถวนี้ก็ เป็นสี่เลนครับ ตรง หน้าของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็น วิทยาลัยชุมชนครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ คลิปนี้ก็จะได้กดลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะสวัสดีครับ